โอ้โห พลังสีฟ้า เอาแล้ว เอาแล้ว ดำปึ๊ด โอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ มีอะไรมายุ่งมันเปล่า อื้อหือ ยังไง อ๋อ ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเป็นทางการนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม
ไมลพบุรีพรานน้อยครับผม เพื่อเบิ่ง รูหนูนี่เคยเจอยัง
ที่มันแปลนลื่นขนาดนี้นะ
เอาบ่วงมาเสียบไปตัดไปหน่อย เสียบตรงนี้ เห็นไหมรูมัน โอ้ ครั้งแรกที่เจอรูหนูเนี่ย พามันออกมาครับผม แล้วก็นี่ ไฟขุดที่เท้าไฟเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมเพื่อน เดี๋ยวขุดอยู่ทางรถไฟเลยครับ เอา ลองเบิ่งนี่ พลังสีฟ้านี่ครับผม นี่ขีดให้เบิ่งครับผม นี่ พลังสีฟ้าขอให้ไหมลพบุรีครับผม สติ๊กเกอร์ลบไปแล้วครับ ตอนนี้กลับบ้านเที่ย ของค้างปีครับเนี่ย น้ำหอมค้างปีนะครับเนี่ย ค้างปีนะครับผม เดี๋ยวฉีดเลย ตบ ตบสองที่ครับผมนี่ เรียบร้อย เดี๋ยวรอชมครับ หนูทางรถไฟจะติดกับเราไหม ติดน้ำเหยื่อเราไหม น้ำหอมเราไหมครับผม เดี๋ยว เอาน้อยอะไร บ่วง
เจอบ่วงพิฆาต
บ่วงพิฆาตอีกแล้ว ไปมันสกัดไปทางนู้นหน่อย แล้วก็แหวกทางนี้นะ พรานน้อย มาแล้วนี่นะ แหวกไว้ เดี๋ยวให้พรานน้อย อ้าว แล้วมีดที่ไปไหนวะนะ เจอรูหนูทิ้งเลย
ลืมเลย
นี่ครับ ให้พรานน้อยสกัดตรงนี้หน่อย แจ๋วพอ นี่ครับ บ่วงพิฆาต นี่บ่วงหมาของเรา เดี๋ยวเราดู
จะดักมันเดี๋ยวมันจะหักหน้าไปหน่อย
ฮะ โอ้ย หักก็น่าโพดเลย <laughs> เราดู
เสือหักนะ
เออ ปล่อยให้มันมีทางเลือกมั่ง เอ้ย ไม่รู้ ไม่รู้ มันตรงนี้เดี๋ยวจะใส่ไปอีก เดี๋ยว ครับผมพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงค่ำๆ ครับมื้อนี้ โอ้ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาครับ พรานน้อย
ครับผม สวัสดีครับ
มื้อนี้มีหยังกิน เมนูเฮา
นี่ครับ
มีหยังน่ะ หนูย่างแต่มื้อกลางเว็นนี่นะ ย่างด่วนๆ ครับ บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้เฮ็ดถ่ายเบิ่ง
ครับ
แต่มื้อนี้ก็มีพริกนี่ครับ กับข้าวครับนี่ กินได้พริกนี่แหละ
กินได้พริกนะครับ
เออ แต่ว่านี่ครับผมนี่ สิต้มปลา มื้อนี้ว่าต้มใส่หน่อไม้ดอง แต่มื้อคืนกินก็ไปต้มนั่นแหละ แต่ว่าผมบ่เทใส่เครื่องต้มยำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ มันเดือดแล้วน้อย จัดการ เดี๋ยวนะครับเด้อ นี่ครับผมนี่ ต้มใส่หน่อไม้ส้ม แต่ว่า ใส่เครื่องต้มยำไปแล้วไม่มีปัญหาเอาลงไป นี่ครับ ต้มปลาใส่หน่อไม้ส้มครับมื้อนี้ เดี๋ยวมากินนำกัน แซ่บบ่แซ่บแต่จะว่ากันอยู่กลางป่าเพิ่นว่า อยู่ป่าอยู่ภูกินหยังก็แซ่บ
แซ่บ แซ่บไม่แซ่บเขาไม่รู้หรอกเราก็บอกแซ่บแซ่บ
เมื่อคืนก็เกลี้ยงตับละ2ตัวก็ได้ วับเข้ามาพี่น้อง ต้มปลาใส่หน่อไม้ส้มครับผมขาดใบนางรักอย่างเดียวครับบ่มี หาซื้อทั่วไอ้นครนายกแล้วบ่มีไอ้ แถวบ้านนาเนี่ยครับผม นี่ เดี๋ยวรอกินนำกันนะครับนี่กำลังเดือดใส่ลูกโดดเข้าไปหุ่น แดงจึ้งครึ่ง เอ้ย ของแซ่บมันว่าอยู่ป่ากินหยังก็แซ่บ แซ่บๆครับผม แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาคอเอาครับวันนี้เรียบร้อยแล้วยกมารอเท พอดีคุยสายอาจารย์ เทพอดีไหมมาตักก่อนตักก่อนแล้วก็ตักมาแล้วก็
ร้อนอะไรอย่างเงี้ย
เอาโค้งไม่ได้มันสูงมันเนาะ เอาไปไว้ใกล้ๆทีนี่
ไม่เดี๋ยวตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่ไหม ยังไงเนาะบ่ายยังไงเนาะบ่ายเอามาแล้วครับนี่มาดิ ต้มน้ำมันเขามันสูงไปไหมลูก
ทำไงได้แล้ว
เดี๋ยวพี่รู้แล้วเดี๋ยวก่อน ของแซ่บ
ได้ไม่เป็นไร
อันนี้ของแซ่บเด้ของผ้าแซ่บนะ อึ๊บเอาไว้ก่อนเอา ตักมาเถอะหัวมัน
หัวปลา
เอาหัวปลาคอครับผม นี่ครับ มาอยู่ในกินบ้านเฮาครับผมพี่น้อง
อันนี้เสี่ยงไว้ อันนี้เสี่ยงไว้
กินไม่ได้เด็กกินไม่ได้นะ
นะผู้ใหญ่กินไม่ได้ไม่ได้เลย
ไส้มัน
ปวดขาเขาว่า
ปวดขาเลยใช่ไหม
ปวดขาเขาว่า
โอ้โหแย่เลยทุกวันนี้ครับผม มันปวดได้ง่ายเดินทีละ3-4 โล5 โล นี่ครับน้องไม่สมนะพี่น้อง ต้องขอบคุณพระไอ้พานดำ น้องบุญนาค ไอ้
สะพานนาคสะพานนาค
สะพานนาคครับผมโคกสำโรงเนี่ย เอาหน่อไม้มาให้เพื่อนดำครับผมเนี่ย กินแล้ววันนี้ เลยแกงซะเลยเอาเทลงมาก่อน ลูกวดเอาน้ำลงมาลูกโดดลูกเดือดเอามาให้พร้อม
จับจับจับ
ขาดใบนางรักครับผมไม่มีใบนางรักโอ้ลูกโดดไหลชอสะก่อน เดี๋ยวจะเพิ่ง เทมา โอ้ พี่น้องเบิ่งนี่ครับแกงหน่อไม้แกงต้มปลาข้อใส่หน่อไม้ ไม่ใช่แกงนะถ้าแกงต้องอีกแบบนึงนะ
ใช่
นี่คือต้ม ใส่หน่อไม้ดองครับผมพี่น้องโอ้ยแซ่บมากกินน้ำกันครับพี่น้องมาดิ บรรยากาศ อยู่ที่ทุ่งคลอง21ครับผม
ของ21
จังหวัดอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าอยู่คลอง21 <laughs> จัดไปพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเหมือนกันครับนี่ ข้าวเหนียวเต็มติ๊บแล้วนี่อยู่ปิ๊บเลยนี่ติ๊บติ๊บครับเอา สุดยอดโอ้ยวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม แมบแมบแมบหนุนไฟเฮา เอาครับพี่น้องนี่เรียบร้อยแซ่บบ่กินนำกันครับข้าวเหนียวเต็มติ๊บครับนี่ หนึ่งใหม่ๆ เห็นบ่พอหน่อยซิมึงรู้เป็นไหนแซ่บบ่
แค่มองก็รู้แล้วว่าแซ่บ
ฝีมือเนี่ยทำแบบไม่ชิมนะนี่พูดแล้ว เอาครับพี่น้องมาแซ่บกัน เป็นไง ฝีมือ
ร้อนร้อนโอ้ไม่ใช่
พอจะได้อีกสักคนสองคนไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
โอเคพี่น้องมาแซ่บกันครับผมนี่
ครับผม
หน่อไม้ดองต้มใส่ปลาคอนี่มึงนู้นมาธรรมดาเนี่ย หน่อไม้ดองไอ้น้องไอ้สะพานนาค โคกสำโรงครับนี่ แซ่บพี่น้องเอ้ยพานดำไหม มากินด้วยกันครับ บรรยากาศ ครับผมพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับผมมื้อนี้
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเวลาเบิ่งผลงานเนาะครับผมว่าสิเป็นจังได๋ สิพาไปเบิ่งกลับนะครับเนาะ เลย ไม่ใช่เอาแล้วเหรอใช่ครับผม ไม่ใช่งานเก่ง คนเลาะน่ะไงเก่ง <laughs> นี่ทางรถไฟเลยครับเนี่ยพี่น้องเนี่ยเพราะได้ว่าน้ำมันท่วมหน้ากันแล้วว่า อะไรอะ แสดงว่าตรงนั้นมันมีทางเลี้ยวไปนู่นน่ะ ไปทางโรงงานนู่นน่ะ นะ
มีแต่ว่า
มีรถมาถึงตรงนั้นแล้วเขาก็เลี้ยวไปเขาไม่มาเนี่ย ที่มันมาจากทางนู้นน่ะมันแล้วก็เลี้ยวไปนู่นน่ะ
ใช่มีทางเหมือนมีทางตัด
เอาไปครับผมห้องมึง มันก็เหมือนเขาจะได้ยักตัว หนู ต้องคิดว่า ไม่อยู่ตรงที่อยู่นี่
ดอกอะไร
ไม่ใช่ดอกไอ้เนี่ยเหมือนกับต้นไอ้นั่นน่ะ ดอกไม้ป่า สวยครับนี่ ดอกอย่างไรครับผมได้หูจักบอกนะครับนี่ แล้วก็จะมีนี่ครับเนี่ย จำไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับเนี่ย นี่ดอกไม้ป่านะครับเนี่ย ดอกไม้ป่าข้างทางรถไฟเนี่ย สวยเนาะ เหมือนไอ้นั่นวะต้นไอ้นั่นวะของเราอ่ะ นี่ครับ เห็นไหมพี่น้องยังงามเลยครับ หลาย เธออยู่ตรงนี้ ไปครับผมมึงกลับมาต่อ ต้นเนี่ยวะเขาเรียกต้นอะไรนะที่เขาไปกินกับแบบน้ำพริกกับอะไรนะ นี่ นี่อะใช่ นี่แหละตัวนี้น่าจะบึก
บึกเลย อย่างวะ
เออเอาดูหมายนี่พี่ขอดไว้เนี่ย
ขอดที่
เออดูที่มีตัวไหม เห็นกลับพี่ปะ
กลับหายพี่
เอาหาย
เชือก
นี่เชือกพี่
โอ้ นี่ไง
เฮ้ยโอ้ มันมายังไงเนี่ย
ได้ผูกแขนกันแล้ววะ
พี่ตรงตั้งท่าไว้ไม่นั่นนี่ครับ เอิ่นควันแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วครับนี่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  โอ้โหพลังสีฟ้า เอาแล้วเอาแล้ว ดำปึ๊ด ดำปึ๊ดเลยโอ้โหยุงก็เยอะ
โอ้
โอ้สวยอยู่สวยอยู่ ไม่ธรรมดาครับเช้านี้มาแล้วหนึ่งตัวแจ๋วพลังสีฟ้า ชุดดักหนูโมดิฟายของไอ้ไหมลพบุรีครับผมจัดไป
ใช่ครับ
แหมยิ้มฟันเหลืองเลยมึง
พี่จับหางแป๊บ
หนูเมียซะด้วย
ผมจะเลาะไปหาตัวผู้ที่รถได้เลย
ไปไปไป เอาอย่างนี้เอาไหมเบิ้ลไหม เบิ้ลไหม อยู่ตรงนี้เนาะ นี่เบิ้ลเหรอ
ไม่เบิ้ล
เป็นเหรอวะ เอามึงหลังที่สามเขาเลยครับพี่น้อง นี่ใส่ โอ้ไม่เอาเว้ย ครับเบิ่งหลังนี้ครับผมพี่น้อง ผมก็เฮ้ยตกใจเลย
ยิ้มแหงยิ้มแหง
ยิ้มแง่แง่แล้วมึงว่าเธอไอ้
อุ๊บ
หนูยาว โอ้โห
ยิ้มแหง
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ยิ้มแหงยิ้มแหง
มีอะไรมายุ่งมันเปล่า
มีมดมีอะไรมายุ่งกับมัน
ไม่มียกเลย ตัวที่สองมาแล้วเช้านี้ครับนี่ครับ พลังสีฟ้าของไอ้ไหมลพบุรีจัดไป โอ้ยุง
ตัวไซส์สวยเลย
ยุงพี่น้อง ใส่ดีใส่ดี
สวยดีสวยดี ยาวอัดหลาด
ยุง
ยาวอัดหลาด
ยุง แม่ ของแท้เว้ย
ยาวอัดหลาด
ของแท้ กัดเต็มเต็ม เบิ่ง ใช้8-9 ขีด จัดไปครับผมฟองสีฟ้าแน่นอนจริงๆเลยจัดไป ไปต่อเฮาหมด แม่นวะ นี่ครับทางรถไฟเลยครับพี่น้อง ทางไฟที่นี่เป็นนาที่น้ำท่วม ผมก็คิดว่ามันน่าจะหนีขึ้นมานี่ครับผม พอน้องทีบอกว่าให้มานี่นะ ผมก็เลยมานะครับ ตามคำบอกเล่าของเจ้าถิ่น น้องแนะนำมานะครับผมก็มา แล้วหักทำไมเนี่ย รอยหักเก่าไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับของไอ้พาน้อยใส่ไว้ เขาใส่ตรงไหน เขาใส่อะไร หลังนี่ใหญ่พี่น้องครับ แม่งบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย <laughs> บักใหญ่เลย โอ้โห ลูกมันมาครับพี่น้องเอ้ย มีลูกอีกเลยนะ บ่ธรรมดาเลยครับ โอ้ เอาเนาะ จัดไปครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วตัวนึง เอา เอาหน่อย เดี๋ยวมัน เอา ล่ำมัน ล่ำมัน ครับผม พี่น้องมาสรุปผลงานครับผม ให้ดูห้าตัว หกตัวครับผม ครับ เฮาตัวใหญ่ดีครับ แต่ว่ามันห่างครับ มันไม่มี พลาดไปหลายหลังนะครับ นี่หนูหกตัวครับ เช้านี้ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย <laughs> ตะกี้มีลุงบอกให้ไปดักที่สวนปาล์ม เราจะไปสำรวจดูก่อนเนาะ ว่าเป็นไง ถ้าไม่ใช่แล้วก็ค่อยจะหนทาง
ครับผม
อำลาพาจากกลับบ้านเฮาดีกว่านะครับผม ไป ไปครับผม เดี๋ยวดูกันไป
ครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยว ว้าว